ช่วงนี้มีผู้ปกครองหลายท่านกำลังกังวลว่าลูกเป็นสมาธิสั้น อาจจะได้ยินจากที่โรงเรียนคุณครูอาจจะมาบอกว่าเด็กลูกนั่งไม่นิ่ง วอกแวก ไม่ฟังคำสั่ง ก็ทำให้ผู้ปกครองหลายท่านนั้นมีความเป็นห่วงกังวล แล้วก็เครียดไม่รู้ว่าลูกเราเป็นอะไร แล้วทำยังไงดี ไม่ต้องเครียดครับ เรามีคำตอบ สวัสดีครับ ผมนเรศจาก BrainFit Studio ประเทศไทย เราทำงานร่วมกับนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำที่สหรัฐอเมริกา ซึ่งมีประสบการณ์กว่า 30 ปีในการวิจัยกลไกการทำงานของสมอง เวลาเรามองเห็นเด็กที่มีอาการสมาธิสั้น เรากำลังมองเห็นอาการยกตัวอย่างเช่น นั่งไม่นิ่ง ว่าไม่ฟังคำสั่ง วอกแวก บางทีไม่สบตาเรา ผู้ใหญ่ที่ไม่เข้าใจนั้นมองผิวเผินไปเป็นว่าเด็กคนนี้สมาธิสั้น หรือว่าบางทีอาจจะเป็นเด็กดื้อ เด็กขี้เกียจ เด็กเกเร แต่ความจริงนั้น สิ่งที่เรามองเห็นนั้นเป็นเพียงแค่อาการสมาธิสั้น และมีสาเหตุต้นตอซึ่งก่อให้เกิดอาการที่เราเห็นนี้ สาเหตุต้นตอเหล่านี้คืออะไร ความตอบคือ ความสามารถทางด้านการทำงานของสมองในแต่ละด้านนั้น อาจจะอ่อนกว่าวัย ซึ่งก่อให้เกิดอาการสมาธิสั้นที่เราเห็น ทักษะพื้นฐานเหล่านี้เราสามารถพัฒนาได้ จนถึงจุดที่อาการสมาธิสั้นเหล่านี้จะค่อยๆหายไป แต่ว่าต้องฝึกแบบถูกวิธี ในตอนต่อไปเรามาชมกันว่า ทักษะพื้นฐานของสมองในแต่ละด้านนั้นมีอะไรบ้างครับ